สวัสดีค่ะพี่น้องเอ้ย โดนกัดอีกแล้ว สิรอดบ่นี่ นี่ สามแผลสามตุ่ม สี่แผลสี่ตุ่ม เป็นตาลิโตนคักหลาย อันนี้ก็ดื้อ ผูกโซ่ไว้ ผูกเชือกไว้ ไคแน่ได้อยู่บ้าน ออกไปถนนมันก็สิรถเหยียบตายเด้พี่น้องเอ้ย พุ้นถนนเบิ่งแดดแจ้แดดแจ่น เบิ่ง เนี่ย เป็นตาลิโตนมันน่ะนะ คันผูกเชือกไว้ผัดบ่ไปเด้ล่ะ ว่าจั่งใดพระเอกน้อยเฮา ตาตีมองกล้องเลย น่ารักแฮง คันบ่เฮ็ดจั่งซี้ก็สิไปกันเบิด รถเหยียบขี้แตกขี้แตนละ โดนกัดอีกแล้วรอบสอง จักสิรอดบ่รอดนี่แนมเบิ่ง หาทางสิไปแต่ก็ลากเชือกผูกไว้ คันบ่ผูกเชือกนั่นตายเบิด บ่ยั้งอะ รอให้มันใหญ่จักหน่อยก่อนเนาะพี่น้องเนาะ นั่น ไปกวนเขาทีละวัน บ่ผูกเชือกบ่ได้แล้วสิไปละ หาทางสิไปอย่างเดียว เอา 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 ตกใจหมา <laughs> โอ้ย ตกใจหมา ตื่น ตื่นล้มตื่นตายบัดนี้ ไปแล้ว หาทางไปแล้ว ผูกใส่กับขาโต๊ะขาหยังไว้ละ สั่นมันก็สิไป แล้วตนมันยันรถเหยียบตาย โอ้ย แดด ผูกไว้ซะก่อน พอเฮาเฮ็ดอาหารก็มันสิบ่ได้แล่นไปเหยียบ ไปหารถอยู่ถนนเนาะพี่น้องเนาะ สิเฮ็ดจั่งใด สงสารมันเนาะ ก็ตอนนี้ เลี้ยงเบิ่งมันรอดก็รอด บ่รอดก็จักสิว่าแนวใดล่ะ ไป เฮาย่างไปหาเบิ่งอิหยังอีก ย่างไปเลาะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ แดด แดดคักแดดแน่พี่น้อง เบิ่งแดด ดอกเงินดอกทองเฮา ดอกกุหลาบ เอามาไว้หน้าบ้าน สีชมพู นี่ดอกหนึ่ง กำลังสิแตกยอดออก โอ้ย พี่น้องเอ้ย ป่าเป็นป่า เศรษฐกิจพอเพียงเฮาได้กินแล้วได้พี่น้อง เด็ด เด็ดยอดแล้ว ต้นกล้วยไม้ ข้ามถนนก่อน คาแต่ถ่ายคลิป รถมาตำเอาตายกับหม่องซะเนาะ โอ้ย ป่าบักทุเรียนเพิ่นกลายเป็นป่าหญ้าแล้วพี่น้อง หญ้าหกอื้อคือเลยบาดนี้ โอ้ย สะออนดอกบักแข้ง ตาย สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็พอส่ำนี้ก่อนเนาะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ สุดสวยสุดหล่อทั่วโลก บ๊ายบาย